พัง
พังถล่มลงมา
ถ้าจะเป็นทางเดินขึ้นเนี่ยมันก็โอเคอยู่เพราะว่าก็ต้องหาอะไรมาขีดขีดขีดให้เป็นลายหน่อยเพื่อเดินเนี่ย
ใช่ใช่เป็นหิน เหมือนมันสลักหินนะ
จะได้ไม่ลื่นถูกต้องเหมือนกับรถขึ้นน่ะหาเชือกมาตีเส้นหน่อยเทปูนเสร็จแล้วในยุคนี้นะจะได้ไม่ลื่นแต่อันนี้ถูกรอยขีดไว้เนี่ย
อ่า อ่า อ่า
คือไม่ใช่รอยร้าวของหินนะครับเนี่ยไม่ใช่
อืม
มันเป็นรอยที่ขีดข่วนเอาไว้เดินเหินเพื่อไม่ให้ลื่นเวลาฝนตกถูกหิน
อืม อืม
เพื่อไม่ลื่นผมสันนิษฐานอย่างนี้น่าจะผิดหรือถูกไม่รู้นะ
เออ
เนี่ยนะเพราะว่าชัดเจนมาตรงเนี้ยสามารถเดินขึ้นมาอย่างนี้ได้อย่างเงี้ย
เนี่ยเป็นหินก้อนเนี้ยมันไม่ใช่หินธรรมดาเลยเนี่ย
น่าไม่ใช่เนี่ยก็รอย
หินมันมนขนาดนี้เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย รอยขีดว่า
เนี่ยหินก้อนเนี้ยลุง
นั่นนะ
ผมว่าหินก้อนนี้ไม่ธรรมดานะ
เห็นไหมล่ะเนี่ย
เนี่ยมันมีการมันทำไมสลักอะไรขนาดนี้เนี่ย
นี่
นะหินก้อนเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น รูปร่างหินจะเป็นคล้ายๆกระดองเต่านะครับ แต่ว่ามันก็จะมีลักษณะเหมือนกับว่าเป็น เนี่ยถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเป็น บันไดเอียงเนี่ยที่ลุงยืนอยู่นั้นก็จะ
โอ้ยนี่ชัดชัดชัดมากเลย
เป็นบันไดที่เอียงอยู่
เนี่ย
นะครับเนี่ย สามารถเดินขึ้นมาบนยอดได้ นะครับอันนี้ก็สันนิษฐานอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ ก็อยากให้บ้านเรานะครับ
ขึ้นมา อันนี้ก็ขึ้นมา
เข้ามาดูกันมาวิเคราะห์กันนิดนึงว่า
ดูหินก้อนนี้เห็นไหมครับ
ก้อนนี้ครับ
นี่
ก้อนนี้จะห่างจากบนยอดเนี่ยประมาณสัก10 เมตรนะครับเดินก่อนเดินขึ้นไปบนยอดคืออยู่ตรงนู้น
รอยขีดรอยข่วนหรือรอย
นะครับเนี่ย
เอาไว้ว่า
นะครับ
ทางเดินเหินจะไม่ลื่น
ก็คือโดยธรรมชาติแล้วหินจะไม่เป็นแบบนี้เนาะ อาจจะถูกกัดกร่อนบ้างนะครับแต่ว่าก็นะฮะรอยน่าจะเป็น รอยฝีมือมนุษย์นะครับ ต้องอันนี้ก็ไม่มีความรู้เดี๋ยวต้องให้ทาง ผู้ที่เขามีความเชี่ยวชาญหรือว่า ด้านนี้นะครับมาดูเนาะอันนี้เราก็มาสเวย์พื้นที่นะครับเขาลูกนี้นะครับเขาลูกนี้มีฐานอยู่นะครับความกว้างอยู่ประมาณ23ไร่ ความกว้างอยู่ที่130 150ความยาวอยู่ที่300นะครับความยาวเนี่ยจากทิศเหนือถึงทิศใต้ความกว้างจากทิศตะวันตกถึงทิศตะวันออกนะครับ ตรงเนี้ยเหมือนเป็นขั้นบันไดเลยลุง เนี่ยลุงเห็นหินก้อนนี้ไหม
ได้
เนี่ยมันหันกลับหัวเห็นไหม หันกลับหัวเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย หินก้อนเนี้ยมันเหมือนหันกลับหัวคือมันเหมือนมันเอียงไปเนี่ยมันจะเอียงองศาเดียวกันกับตัวนู้นเห็นปะเนี่ยมันเหมือนเป็นขั้นบันไดนะครับตรงเนี้ย ขั้นบันได
ก็ น่าจะใช่เลยน่าจะใช่อยู่
เนี่ยตรงเนี้ยคือเหมือนเป็นขั้นบันไดกับตรงนู้นนะครับ คือองศาการเอียงเขาจะเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินย้อนรอยไป ลุงเดี๋ยวลุงเดินนำหน้าจะได้รู้ว่า เดินง่ายไม่ง่าย
อ๋อ คือทางเดินเนี่ย มันก็เดินสะดวกอยู่ มันไม่ใช่ว่าโอ้โห
อืม
เล่นเอาลื่นซะเลยไม่ใช่ เอายอดสุดๆนี้
ลุงดูจากตรงนี้แล้วลุงคิดว่าเป็นหินอะไรครับ ขอดูขอความรู้หน่อยลุง
ฮะ
เนี่ย หินธรรมชาติไหม หรือว่าเป็นหินผสมปูนป่ะหรืออะไร หินก้อนนี้เป็นหินธรรมชาติไหมเนี่ย
นี่นะ
มันมีคล้ายๆเหมือนกับหินกับปูนป่ะ
มันเป็นหิน นี่แหละแต่ไม่ได้สมปูนอาจจะเป็นหินแบบ นานๆจะเจอก้อนหนึ่งอะสมัยก่อนนานๆอาจจะเจอก้อนหนึ่งไม่มาก
สมัยก่อนเนาะ ตั้งข้อสังเกตไว้เนี่ยมีลูกอันนึงแล้วอันนู้นนะอันใหญ่นั้นอันนึง
หิน เออนั่นมีไม่มากหินอย่างนี้ หินอย่างนี้เขาเรียกว่าหินปน ลักษณะหินปนทรายอย่างเงี้ย หินปนทราย
อันนี้เราจะเดินลงร่องนี้ใช่ไหม
เดินลงร่องนี้
ไปเดี๋ยวเราจะดูว่าสำรวจดูด้านล่างทิศใต้นะครับ ด้านล่างทิศใต้ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน
อืม โอ้ยมันก็คือขึ้นได้สบายๆไม่มีอะไร
มันขึ้นได้
ก็นั่นแหละข้างบนก็อยู่นั่น
เนี่ยลงนี่ป่ะ
เออได้ นี่ก็ได้นี่ก็ได้
เนี่ย
อย่างนี้
ลงร่องโล่ง
เออถามว่าถ้าเกิดจะพัฒนาเนี่ยโหมันนิดเดียวเนาะนี่เนาะไม่ยาก
ไม่ยากครับไม่ต้องไปพัฒนาธรรมชาติ
อืม
พัฒนาแค่จุดชมวิวเท่านั้นเอง
ไม่คือนิดเดียวถามว่านิดเดียวนี่เพราะว่าธรรมชาติเขาช่วยอยู่แล้ว โอ้ตรงนี้เป็นลาน
นี่คือบริเวณโล่งที่เราน่าจะเห็นอยู่จุดกึ่งกลางนั่นแหละ
ตรงนี้เป็นลานอีกลานหนึ่งที่เป็นลานพักผ่อนก่อนจะถึงยอดได้สบาย มันมีลานพักเป็นชั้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 นไปนะ มันดูลักษณะไม่สูง
อันนี้น่าจะเป็นตรงกลางนะระหว่างตรงนี้คือเป็นเนินเขาข้างบนนะครับแต่ว่ายอดจะอยู่บนนู้นนะครับ
ลานนี่อีกลานหนึ่ง
ยอดจะอยู่บนนู้นแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งชั้นล่าง นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเนินหนึ่ง
ลานพักนี่อีกลานหนึ่งนี่ลานนี้เห็นได้ชัดเจน
เนี่ยมันเป็นหินอะไรเนี่ยลุง
นะ
นี่ หินบนเนินเนี่ย
ลานนี้เห็นได้ชัดเจน
เดี๋ยวเดินลงตรงนี้ นี่เนี่ย เราไปดูตรงนี้ก่อน
อ๋อที่เรามองเห็นติดทิวนั่นเอง
เนี่ย เป็นทิวๆนี่ก็คือหิน
อืมคล้ายๆเนินนั่นแหละ
อีกชุดหนึ่ง อีกนี้เป็นอีกเนินหนึ่งนะครับนี่เป็นเนินหิน ไม่ต้องเข้าไปก็ได้ลุง
อืม
เดี๋ยวเราค่อยมานั่นทีหลัง
เออเนินนี้
อันนี้เป็นอีกเนินหนึ่งนะเนินที่บอกว่ามีสองเนินอ่ะ มันจะมีเนินทิศเหนือกับเนินทิศใต้นะ ตัวนี้จะเป็นเนินทิศใต้นะครับ ก่อนที่จะลงไปด้านล่างอ่ะ นี่เป็นเนินทิศใต้ อันนี้ด้านบนนี่ก็คืออยู่ด้านบนที่เดินลงมาจากข้างบนตรงนู้นนะครับ แล้วก็เดินลงมานี่อีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นทั้งหมด2ชั้น ตรงนี้น่าจะเป็นทางลง เดี๋ยวเราลงทางทิศตะวันออกเนี่ยลง เพราะว่าปกติคนโบราณนะเขาก็จะทำบันไดขึ้นทางทิศตะวันออกถูกปะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเดินไปลงทางทิศตะวันออก เพราะว่า ทางทิศตะวันตกอยู่ทางนี้นะครับ ทิศใต้อยู่ทางนี้นะครับ ทิศใต้อยู่ข้างหลังกล้องนะครับ ทิศหน้าอยู่ตรงที่ลุงอยู่ ทิศเหนือ แล้วก็ตะวันตกอยู่ซ้ายมือนะครับ ตะวันออกอยู่ขวามือนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินตรงนี้ดูเนี่ย เพราะว่าเขาขึ้นมาชั้นนี้เนี่ย ใช่ไหมมันจะเป็น2ชั้นตรงเนี้ยชั้นที่2
ชั้นสองเนี่ยห่างกันประมาณ10 เมตรนะเนี่ย
เนี่ยจากเนี้ยขึ้นไปเนี่ย
ได้
เนี่ยจากเนี้ยขึ้นไป ผมคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่ สมัยโบราณเนี่ยน่าจะต้องมีคนอาศัยอยู่ เพราะว่ามันเป็นจุดทำเลที่ดีมาก แล้วมาเขามันไม่ใหญ่ มันแค่20กว่าไร่
แล้วการเดินลงเหินไปหาลำรางข้างล่างเนี่ยมันไม่ไกลกัน ไม่ไกล
อันนี้คือทิศทางทิศตะวันตกนะครับไอทางทิศตะวันออกนะครับ เนี่ย อันนี้คือเป็นลานอย่างเห็นได้ชัดเลยครับลานด้านนี้นะครับ เนี่ย
เออเนี่ย
นะครับ เป็นลานลงนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลย นะครับ สมัยโบราณเนี่ยก็คือคิดว่าน่าจะ เนี่ยการหินอะไรที่มันอยู่ตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่า โดยธรรมชาติ
อืม
อาจจะเป็นหินอาจจะเป็นเขาหินนี่แหละ แต่ว่าเอา มาเขาเรียกว่ามาประดับ มาปรับใช้เป็นที่อยู่อาศัยอ่ะลุง
อืม
ที่อยู่อาศัยอ่ะ
เป็นไปได้ เป็นไปได้
เนี่ยแล้วตรงนี้เป็นลานเลยนะ
อืมลาน
ตรงนี้ไม่สามารถมีต้นไม้ขึ้นได้เพราะว่ามันเป็นหิน มันเป็นหินทั้งหมดเลยเนี่ยนี่ก็จะโล่งไปเรื่อยๆ
ลาน
เนี่ยคล้ายๆเป็นบันไดทางขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วตรงนี้จะร่มนะครับเนี่ยถ้าเราทำเป็นที่ท่องเที่ยวมันก็สามารถเป็นร่มได้ มาเย็นๆนี่ก็ถือว่าสามารถว่ามาชมบรรยากาศวิวเย็นๆได้เลยเนี่ยนะครับนี่ขนาดอยู่ตรงนี้อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็คือทางขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นลานที่เวลาเดินขึ้นตรงนี้ทางน่าจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าผมเนี่ยก็เป็นชั้น2นะครับบริเวณยอดบนนี้นะครับแล้วก็ชั้น1ที่เราขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปตรงบริเวณนี้ แล้วก็ชั้น2นะครับขึ้นไปบนชั้น1ปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นไปบริเวณชั้น2นะครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะครับ หินมันเหมือนกับว่ามีการทำขึ้นนะครับอาจจะสลักเขาหินลูกนี้เลยหรือว่าอาจจะมีการเอาหินเนี่ย มาเทินบนเขาดินนี้ก็ได้แล้วก็เป็นแตกแยกออกมาเยอะแยะมากมายเลยครับ บริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณลานที่เดินสบายแล้วครับ ความชันก็ประมาณ 10% 15% นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเดินไปในที่โล่งละ นะครับ นี่นะครับ อันนี้เดินทางเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะไปออกทางไหนนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นลานจะ ตรงนี้จะเป็นลานที่ร่มเย็นมากนะครับนี่ นะครับลานที่ร่มเย็นนะครับ สามารถปรับใช้พื้นที่ได้นะครับ เรามาเดินเที่ยวนะครับ เดินเที่ยวป่านะครับ เป็นป่าชุมชนของตำบลหนองลีก็ได้ของอำเภอลำสนธิก็ได้ครับ เป็นการศึกษาป่าไปในตัว อันนี้เราลงไร่แล้วนะครับ
ลงมาแล้ว
อันนี้เราลงที่ไร่แล้วนะครับ
สมัยนั้นคนโบราณโบราณเขาอยู่กันเนี่ยคนสมัยยุค8 ศอก 9 ศอกเขาจะอยู่ไม่ห่างจากลำรางเขาจะมีที่อยู่ที่กินมีน้ำสมบูรณ์
ครับ
นะจะไม่ห่าง
เนี่ยครับตรงนี้เป็นลานชั้น
พูดถึงจะไม่ไกลเท่าไหร่นะมาเจอละ พูดถึงเจอละนี่คือลำราง นี่ไงบอกแล้วว่าต้องไม่ห่างจากลำราง
ลำรางดิน อันนี้ขึ้นไปก็ประมาณสัก200 เมตรนะครับ เนี่ยเดินจากตรงนี้ขึ้นไป200 เมตรนะครับ ตรงนี้เหมาะกับการที่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
เป็นลำรางแล้วเห็นไหมเนี่ย
ตรงนี้ครับ
พอลงมาแล้ว
ตรงนี้อากาศจะเย็นแล้วก็ตรงนี้แน่นอนเป็นทิศตะวันออกนะครับ ตรงนี้เป็นทางทิศตะวันออก นะครับ ก็จะร่มเย็นตรงนี้ติดที่ไร่เลยนะครับ
เสร็จแล้วนี่คือไร่
ครับ บริเวณนี้นะครับสามารถที่จะ ทำเป็นถนนรอบได้นะครับ แล้วก็ทำเป็นที่พักผ่อนได้นะครับ
ทำไ
อันนี้บริเวณนี้
มถึงว่าตรงเนี้ย คนโบราณโบราณเขามาสันนิษฐานเอานะทำไมเขาถึงต้องมา
มาพักตรงนี้
พักมาผ่อนจะรวมถึงนายฮ้อยด้วยก็ได้ที่จะมาพักผ่อนตรงนี้เพราะดูแนวโน้น เห็นไหมก็จะมีลำรางแต่ถามว่าตรงนี้เป็นเขาโดยสมบูรณ์แบบไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าว่าเขาจริงๆเนี่ย มันจะไม่มีน้ำเนาะใต้เขาจะไม่มีน้ำแต่ที่นี่นี่เขาเจาะน้ำบาดาลนั่นน่ะ นี่เจาะตรงนี้เองน้ำบาดาลเขาก็
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นคลองอันเนี้ย
อันนี้คลองอันนั้นคลอง
น่าจะเป็นคลองลำราง อันนี้ก็จะเป็นทิศนี่ตรงนี้จะเป็นเขาสะพานหินนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นทิศตะวันออกชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราลงที่ไร่ก็ได้ลุง เราจะเดินเลาะออกไปทางทิศเหนือที่รถเราจอดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามาชมอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ เป็นเขาช่องเขาสะพานหินนะครับ ที่เรามองตรงนี้ก็จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ บนนี้บริเวณของเขานะครับ เขาลูกนี้นะครับ น่าจะสูงอยู่ประมาณสักไม่เกิน 40-50 เมตรนะครับ ไม่สูงมากนะครับ เดินขึ้นจากเหนือลงมาใต้ได้ นะจากตะวันออกลงมาตะวันตกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไร อันนี้อะไร